สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่ในทวีปเอเชีย ทวีปยุโรปนะคะ ประเทศไทยหรือต่างประเทศทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมที่ชอบการดูดวงสายมูทุกท่านนะคะ ดู random ดู pick a card นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมใหม่หรือท่านผู้ชมเก่านะ โอเคค่ะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำคลิปวิดีโอ random เกี่ยวกับความรักเช่นเคยนะคะ หัวข้อที่จะทำเนี่ย แน่นอนมันเป็นเกี่ยวความรักของคุณและเขาแล้วแหละ อยู่แล้วแหละนะ หัวข้อที่จะทำตอนนี้ก็คือ เขายังต้องการคุณอยู่ไหมตอนนี้ เขายังต้องการคุณอยู่ไหมตอนนี้นะ โอเคเนาะ เขาคนนั้นนะเป็นใคร ยังต้องการคุณอยู่ไหม ตอนนี้ก็คือคนรักของคุณนั่นแหละนะคะ แล้วก็การดูเนี่ย ดูได้ทั้ง 7 วันเกิดนะคะ แล้วก็ดูได้ทั้งคนเกิดทั้ง 12 ราศีเป็นภาพรวมนะคะ จงใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชม อาจารย์จะบอกทุกๆคลิปนะคะ ตั้งแต่ต้นรายการที่อาจารย์แรนดอม หรือในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ มันอาจจะมีทั้งตรงหรือไม่ตรงใจก็ได้ อย่าซีเรียส อย่าเครียด ดูให้สนุก ดูให้มีความสุข คิดวิเคราะห์แยกแยะพิจารณาเอา เป็นข้อๆ เป็นเรื่องๆนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เขายังต้องการคุณอยู่ไหมตอนนี้นะคะ อาจารย์จะใช้ไพ่ยิปซีนะคะสำหรับนี้นะคะ ในการแรนดอมวันนี้นะคะ ขอพลังงานจักรวาล พลังงานออร่า พลังงานแสงสีเสียงครูบาอาจารย์นะคะ ให้ไพ่ยิปซีสำหรับนี้เปิดไปอย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็ตรงใจของพวกคุณนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันนะอาจารย์จะเช็คพลังงานของตัวคุณเองก่อนนะ ทุกครั้งทุกรอบเลยนะคะ ใครที่เข้ามาดูก็ถือว่ารู้แล้วแหละว่าพลังงานตัวเองเป็นยังไง เพราะอาจารย์จะบอกทุกครั้งทุกรอบเนาะยิ้มก่อน อ่ะ ยิ้ม ฉันจะรู้พลังงานของฉันแล้ว ฉันจะยิ้มก่อน อาจารย์เขาบอกให้ฉันยิ้ม ฉันจะยิ้ม อ่ะ ยิ้ม ปุ๊บ พลังงานของคุณตอนนี้ เป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าเป็นพลังงานคนทำงานนะคะ คนทำงาน คนทำงาน คนคิด เนี่ย คนทำงาน คนคิด Temperance คิดไอเดียใหม่ๆ คิดอะไรแปลกๆใหม่ๆอ่ะ ไม่ได้เหมือนชาวบ้านเขาอ่ะ แล้วเป็นพลังงานที่คนที่เข้ามาดูเนี่ยโลกส่วนตัวค่อนข้างเยอะ โลกส่วนตัวเยอะ เป็นนัก เขาเรียกว่า create graphic design เป็นคนที่โลกส่วนตัวเยอะ เป็นคนที่อินดี้อินดี้นิดนึงอ่ะ นะคะ แล้วแต่มีพลังงานล้นเปี่ยมเลยนะ ชอบยิ้ม ชอบมองนะคะ ชอบยิ้ม ชอบมอง ชอบช่วยเหลือคน เป็นคนที่ค่อนข้างจิตใจดีเลยแหละนะคะ คนคนนี้นะ อาจจะไว้ผมยาว แค่คอก็ได้นะคะ มีแววตาที่สวยนะคะ มีแววตาที่แบบขนตายาวๆ คนนี้นะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบคิ้วดก ก็คือตัวคุณนี่แหละนะคะ ถ้าคุณเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือพลังงานคุณมันตรง ตอบโจทย์คุณ คุณเป็นคนที่กำลังคิด ทำอะไรก็คือการเปลี่ยนแปลง มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับตัวคุณนะ เยอะมากช่วงนี้นะ คุณปล่อยใจจอยๆสบายๆนะ คุณไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันซับซ้อนมาก คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรเยอะ นะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เนี่ยเห็นไหมพลังงาน คุณเป็นอาจจะเป็นคนสองบุคลิกก็ได้ตัวคุณเองอะช่วงนี้นะคะ หญิงก็ได้ชายก็ได้ หรือ LGTB ก็ได้นะคะ คนที่เข้ามาดูเนาะ แต่คุณมีพลังงานนะ คุณเบื้องหน้าของคุณนะอาจจะเป็นคนที่เซอร์เซอร์นิดนึง ไม่ได้แต่งตัวอะไรดูดีเหมือนคนอื่น แต่ภายในใจลึกๆ หรือเบื้องหลังของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น และ ทำให้คนอื่นประสบความสำเร็จ หลายๆครั้งที่คุณช่วยเหลือเนี่ย จะประสบผลความสำเร็จ แล้วเรียกคุณว่า คุณครูอาจารย์ คุณเป็นแบบนี้เลยเนาะ คุณอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคนหลายๆคน มาแล้ว นะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยฝักใฝ่หรืออยากต้องการอะไรมากในช่วงนี้ หรือวันนี้คุณอยากปล่อยใจจอยๆ วันนี้เป็นวันหยุดใช่ไหม คุณก็อยากจะเหมือนแบบ สบายๆ รีแลกซ์ ไม่อยากแต่งตัว ไม่อยากแต่งหน้า อยากจะนอนอยู่กับที่ อยากจะจับมือถือ อยากจะปล่อยใจจอยๆ อยากจะนอนทั้งวัน อากาศดีด้วยเนาะ ฝนตก คุณเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ อารมณ์ของคุณเป็น feel แบบ เหมือนแบบ พออยู่บ้านคุณจะอีกคนหนึ่ง พออยู่กับสังคมคุณจะอีกคนหนึ่ง แถมคือการเปลี่ยนแปลง มันจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วก็ เสมอๆ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ นี่ไง สองบุคลิกจริงๆ เป็นคนที่เหมือนแบบรับผิดชอบภาระ หน้าที่หลายๆอย่างในองค์กร อดทนน่ะ เป็นคนที่อดทน แล้วเป็นคนที่ไม่พูดเยอะหรอก ขี้เกียจพูด ไม่อยากจะพูดแหละ อย่างพูดกับลูกน้องหรือ เจ้านายที่พูดเยอะๆ หรือมีไอเดียเยอะๆเนี่ย คุณก็จะฟังอย่างเดียว คุณก็จะเหมือนแบบไม่อยากจะพูดอะไรแล้ว อ่ะ รับมา รับโจทย์ตรงนี้มา แล้วก็มาแก้โจทย์ แล้วก็ทำ คือเป็นคนที่ทำก่อน ผลงานมันจะออกก่อนพูด ฉะนั้นถือว่าดี และพลังงานของคุณใบแรกนะ เห็นปะ ขยายใบแรก คือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างอดทน มี energy ดี มีออร่าดี มีพลังงานที่ค่อนข้างที่ คือเอาง่ายๆอะ เรื่องอะไรก็ตามหรืองานยากๆอะ ไม่สามารถที่จะทำให้คุณแบบอันนี้เลยนะคะ วันเปิดงานมาเนี่ยอาจจะได้รับงานที่เต็มโต๊ะเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรค่ะ คุณเอาอยู่ นะคะ เต็มโต๊ะเลยแหละ อาจจะมีใครเข้ามาปรึกษาหารือเกี่ยวกับเรื่องงานเนาะ ทางธุรกิจของคุณคุณทำได้นะ มีการวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการลงทุน มีการต่อยอดเงินเก่า เงินเดิม ให้เพิ่มขึ้น มีการลงหุ้นเก็งกำไร หรือลงทำธุรกิจ ลงขัน อย่างเงี้ย คุณมีเงินก้อนคุณก็ไปช่วยเหลือคนในครอบครัวคุณเนาะ ทางด้านการเงินของคุณน่ะ ถ้าติดขัดจริงๆอาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วย เพราะว่าเขาจะเมตตาในตัวคุณ คุณเป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนที่ไม่ค่อยผอบแผบทางด้านเรื่องการเงิน เป็นคนมีสัจจะและก็วาจา ฉะนั้น ก็จะมีผู้ใหญ่รักและเมตตา นะคะ คุณ เพราะคุณเป็นคนซื่อๆ เป็นคนที่คิดยังไงแล้วพูดอย่างนั้น แต่คำพูดของคุณมันไม่ได้แบบ เป็นคนพูดแล้วขวานผ่าซากไง เป็นคนที่คิด คิด คิดแล้วพูด แต่คุณจะกรองความคิดของคุณก่อนแล้วค่อยพรั่งพรูออกไป เป็นลักษณะแบบนี้ เป็นคนซื่อๆ เป็นคนใสๆซื่อๆ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง ตะมุตะมิ อย่างเงี้ย แต่ทำงานโคตรจะเก่งในตัวคุณ คุณทำงานเก่งนะ คุณเป็นคนที่ enjoy กับทุกเรื่อง ยิ้ม คุณชอบฟังเพลงเบาๆ นะคะ คุณชอบฟังเพลงเบาๆ คุณชอบฟังเพลงเกี่ยวกับความรักโรแมนติกนะ แต่ไม่ได้เป็นฟังเพลงเศร้าอ่ะ ฉะนั้นมันจะช่วยทำให้คุณชะลอความแก่ ช้าลง ถ้าทำแบบนี้ ในองค์กรรักคุณมาก ฐานการเงินคุณอาจจะยังมีไม่เยอะ แต่คุณมีหัว มีความคิด มีไอเดียเนี่ย คุณเชื่อไหมว่าตัวคุณเองที่เข้ามาดูเนี่ย คุณจะมีกิจการ มีร้านค้า หรือคุณมีธุรกิจอยู่แล้วเนี่ย คุณลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการขาย ลองขายตามโฆษณา ยิงแอด ลงแพลตฟอร์มที่มันกระจาย ทำให้คนเห็นของคุณ แล้วคุณจะปัง คุณลองทำดู นะคะ ถามถึงเจ้าหนี้ลูกหนี้อย่างเงี้ย เจ้าหนี้ อาจจะไม่ทวงคุณ ลูกหนี้อาจจะ เอาเขาเรียกว่าเอาเงิน <laughs> มาให้ตามกำหนด ก็ งด การยืมการกู้ใครมาให้เราแบบว่าเซ็นสัญญาค้ำประกันอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าพึ่งนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวมันอาจจะมีข้อผิดพลาดได้ เพราะคุณอาจจะมีการเตรียมแผนวางแผนในการซื้อรถซื้อบ้านของคุณ นะคะ ลงทุนได้ หุ้นได้ แต่ต้องดูนะ หุ้นที่มันเป็นของธนาคาร นะคะ เชื้อเพลิงอย่างเงี้ยได้นะคะ อันนี้ละเอียดมากเลยนะในการดูดวงให้คุณตอนนี้ การเงินดีปังค่ะ นะคะ ส่วนมาดูเรื่องความรักของคุณ แน่นอนแหละ ทุกอย่างมันดีหมดแล้วนะ ทางเรื่องความรักอาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์ เหมือนคนอื่นขนาดนั้นก็ได้นะคะ มาดูทางด้านเรื่องความรักของคุณนะคะ ความรักของคุณเนี่ย มันเป็นเช่นไร นะ เช็คพลังงานเขาหน่อยได้ไหม นะคะ เขาคนนั้นเป็นใครอ่ะเขาคนนั้นเป็นใครก่อนนะคะ อาจารย์ก็จะไม่มีอะไรมากค่ะ เช็คพลังงานเขาคนนั้นเป็นใคร และก็ความรู้สึกของเขา โอเคนะคะ คนที่เข้ามาดูยิ้มนะ อย่าเครียดนะ ไม่ใช่มานั่งนั่ง <laughs> อาจารย์แรนดอมอะไรเนี่ย <laughs> ซีเรียสมันชีวิตมันก็แค่นี้แหละค่ะ อ่ะ มาเช็คพลังงานของเขา เขาคนนั้นน่ะ คือใคร เขาคนนั้นเป็นคนที่ โอ้ ฟอร์มเยอะมาก Queen of Pentacles ก็คือเป็นคนที่ ค่อนข้างละเอียด ถี่ถ้วน เป็นคนที่ ตรงอย่างแรง เป็นคนที่ เก่งมาก เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่เย่อหยิ่ง ศักดิ์ศรีเยอะ อีโก้แรงมาก ทิฐิ อีโก้ แต่จิตใจดีนะ แต่จะไม่ชอบช่วยเหลือใครง่ายๆ หรือเข้าถึงง่าย เขาเป็นคน คุณอ่ะเป็นคนโลกส่วนตัวเยอะใช่ไหม แต่เขาหนักกว่าคุณอีก เขาเป็นคนที่ <laughs> เข้าถึงยากมาก ไม่ยอมเปิดใจให้ใคร หรือเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องทางด้านเรื่องความรักที่ผ่านมาแบบ เขามีปมทางด้านเรื่องความรักอ่ะ ฉะนั้นเขาก็จะไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆ เข้าถึงตัวเขาค่อนข้าง ยากมาก Queen of Pentacles ก็คือเป็นคนที่ละเอียด เก็บเนื้อเก็บตัว เป็นคนที่ทำงานเก่ง มีธุรกิจ เป็นคนที่ดูคนในองค์กรหรือ อยู่กับคนค่อนข้างเยอะ อยู่กับภูเขา อยู่กับเห็นไหม นั่งอยู่บัลลังก์ อยู่กับภูเขา ผู้หญิงคนนี้อยู่กับภูเขา ต้นไม้ ต้นไม้ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับธรรมชาติ หรือบริวารเขาอยู่ไว้รายรอบตรงนี้ energy ของเขาเยอะ เขาใช้สติ เขาใช้สมองในการทำงาน คนคนนี้นะ อาจจะอยู่แดนไกลนะคะ อยู่ต่างประเทศ เป็น คนต่างประเทศนะคะ คนต่างจังหวัดแน่นอน ถ้ามันมีภูเขา มีต้นไม้ขนาดนี้เขาต้องอยู่แดนไกล ไกลคุณ หรือคนที่ทำอยู่ในองค์กรเดียวกัน คุณอาจจะยังไม่ได้ชัดเจน อาจจะต้อๆกันอยู่ อาจจะคุยกันอยู่นะคะ สามีภรรยาคุณทำงานต่างประเทศ นะคะ มันเป็นเช่นนี้เลยตามไพ่ยิปซีใบนี้ นะคะ เป็นตัวเขาพลังงานเขาโดดเด่นมากดี พลังงานเขาดีดีเนาะ เป็นคนที่แบบ ถ้ารวยก็รวยไปเลย ถ้าเขาไม่มีก็เป็นคนที่ค่อนข้างภูมิฐานนิดนึง จิตใจดีไหมจิตใจดีแต่เข้าถึงโคตรยากอะคนนี้นะคะ ค่อนข้างยาก ใช้คำว่าโคตรยาก ค่อนข้างยากเลยล่ะค่ะ คนนี้นะ โอเค เขาอาจจะไม่ได้เจอคุณนานแสนนานแหละ คุณกับเขาอาจจะตัดจบความสัมพันธ์กันไปโดยที่แบบไม่ได้บอกกล่าวกัน หรือ อาจจะด้วยปัญหาสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ หรือวัยเยาว์ของคุณมาคบกันในช่วงวัยเด็ก แล้วในใจลึกๆความสัมพันธ์มันก็ยังมีกันและกันอยู่ ยังคงเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่ ยังคงเป็นเพื่อนที่ดี ยังคงรอคอยที่เขาจะกลับมา หาคุณ ยังคงคิดถึงห่วงหา ยังคง อยากจะเจอเขากันและกันอะซึ่งในใจของคุณและเขายังมีกันและกันนะคะ ตรงนี้นะ คนที่เลิกกันไปอาจจะมี มันเหมือนแบบเป็นการรีโนเวทหรือเป็นการ เข็มนาฬิกา มันจะโคจรมาเจอกัน ซึ่งคุณอะคนที่เข้ามาดูนะคุณจะได้เจอคนคนนี้ที่อยู่ในดวงใจคุณ ส่วนสามีหรือภรรยาที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดสามีจะกลับมาหาคุณภรรยาจะกลับมาหาคุณ ลาได้อะไรได้ คนที่กำลังทะเลาะกันเนี่ย ก็กำลังงอนพ่อแง่แม่งอนกันอยู่ คนจีบกันคนโสดกันคนจีบคนโสดเนี่ยกำลังมองตากันเป็นปลากัด นะคะไพ่ยิปซีมันเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะ นะคะเขาคนนั้นคืออาจจะเป็นคนที่อยู่แดนไกลเป็นคนที่เรา เนี่ยนะคะแล้วเขาก็เหมือนแบบอยู่กับสังคมเยอะๆเขาต้องเดินทางตลอดคนคนนี้ต้องทำงานเดินทางตลอดอาจจะทำงานเกี่ยวกับการขับรถขับเรือขับลาดิวประสานงานติดต่อต่างประเทศ นะคะเขาไม่ได้อยู่กับที่เลยเขาเหมือนคนแบบชีพจรลงเท้าอะ อยู่บ้าน2วันต้องไปทำงาน3วัน4วันฉะนั้นมันก็มีความหวาดระแวงในครอบครัวกันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาแหละหรือเขาไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย นะคะคุณก็เหมือนแบบคุณก็เป็นห่วงเขานะคะ คือ ความรักของคุณกับเขาอะเอาจริงๆนะมันเหมือนจะสมบูรณ์มันเกือบจะสมบูรณ์แต่มันไม่มีอะไรสมบูรณ์เลยมันเหมือนแบบระยะทางอะมันบีบของคุณและเขาไว้อะระยะทางการตีกรอบของเรื่องความรักของคุณและเขาอะ มันเหมือนแบบ ทำให้คุณและเขาอะนอยกันหลายๆครั้ง การทักทายการพูดคุย มันเหมือนคนละซีกโลกใช่ไหมคุณอยู่อีกทวีปหนึ่งเขาอยู่อีกทวีปหนึ่งฉะนั้นการพูดการคุยหรือการทำงานอย่างเงี้ยมันจะดีลกันมันจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะต่างภาษาพอแล้ว ยังคุยกันไม่รู้เรื่องนี่คือตัวคุณและเขาเนาะ นะแล้วมาดูกันว่าตอนนี้คุณและเขาอ่ะ มันเหมือนแบบความสัมพันธ์อ่ะมันไปถึงไหนแล้วหรือว่ายังไง มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นเหมือนยังไง นะคะ เป็นมันความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งหรือ ยังไงกันแน่เนี่ย ดิฮะ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มันนิ่งๆเงียบๆความรอคอยการรอคอยของใครบางคน คุณรอเขาอะ คุณเฝ้ามองคุณรอเขาอยู่เนาะ ตอนนี้นะ คุณรอเขา นะคะเขารอคุณ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนและมีความซับซ้อนทับซ้อนอยู่ตรงนั้น ถ้าคนที่เข้ามาดูกำลังไปอยู่ในวงวนมือที่3เขา หรือคุณเพิ่งมารู้ว่าเขามีเจ้าของแล้วอะ คุณตัดสินใจโคตรยากเลยคุณสะอื้นคุณร้องไห้อยู่ในใจ คุณไปอยู่ในวังวนของความทุกข์ของความรักของเขาคุณอยากจะเหมือนแบบตัดจบความสัมพันธ์ของคุณ ในกรณีที่คนที่เป็นที่กำลังคุยกันมีเรื่องทะเลาะกันคู่สามีภรรยากันเนี่ยตรงเนี้ย ใช้ความเงียบอันนี้ถูกต้องแล้วคุณและเขาใช้ความเงียบในการต่อต้านความรู้สึกของคุณทั้งสองคน คุณเงียบ คุณไม่อยากจะพูดอะไรแล้ว คุณไม่อยากจะแบบทำอะไรที่มันมีความรู้สึกว่ามัน ไม่มีประโยชน์กับความรักของคุณ คุณให้ความเงียบตีกรอบระยะทางความรู้สึกของคุณทั้งสองคน นะคะ คุณรักกันไหมคุณรักกัน แต่ด้วยการกระทำทั้งสองฝ่ายทั้งคุณและเขามันสะสมกันเยอะๆพอมันสะสมกันเยอะๆมันก็เลยเป็นดินพอกหางหมูของความรัก มันเป็นตะกอนของความรู้สึก ตอนแรกมันไม่เป็นไรหรอกรักกันนะเนาะมันก็จะไม่ค่อยมองเห็นความผิดพลาดของกันและกัน พออยู่กันไปเรื่อยๆมันจะมองเห็นจุดเด่นจุดด้อยของกันและกันแล้วไม่ยอมคุยกัน ยิ่งอยู่ต่างประเทศ ยิ่งไม่ได้เจอกัน พอมีปัญหาพอมีปากเสียงกัน มันก็เลยทำให้ความรักของคุณแย่ลง ตอนนี้นะความรักของคุณไม่ได้ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ นะคะมีความทุกข์เพราะความรัก ทุกข์มากจริงๆนะคะอาจจะเป็นความรักที่มันไม่ชัดเจนด้วย เขาก็ มันเหมือนแบบเขาคนนั้นอะโอเคเนาะก็ให้ความหวังคุณตลอดเลย นะคะเขาให้ความหวังคุณตลอดเขาให้คุณรอ แต่คุณก็รอนะ <laughs> ไม่ใช่คุณไม่รอคุณรอนะคุณรอนะในกรณีบางคนที่รอ หรือภรรยารอสามีสามีรอภรรยา คู่บางคู่นะเขาไปอาจจะไป something หรือไปอยู่กับบุคคลอื่นที่ไม่พึงประสงค์อาจจะเป็นบุคคลที่3เข้ามาโลกใบที่2ของเขาคุณก็ยังรอคุณก็ยังมีความหวังว่าเขาคนนั้นอะจะกลับมาหาคุณและลูก คุณรอเขาคนเดียวอะ ถึงแม้คุณจะทำงานอยู่ที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ยังไม่เคยลืมเขาเพราะคุณรู้ใจเขาว่าเขาเป็นคนยังไงลักษณะแบบไหนเนาะ เขายังต้องการคุณอยู่ไหมตอนนี้แน่นอนค่ะ เขาก็ยังต้องการคุณอยู่เนาะ คนที่กำลังเลิกกันคนที่ไม่ได้คุยกันเนี่ยตอนนี้นะคนที่รักกันมากๆแต่ว่าไม่เคยแบบแต่ไม่เคยที่จะแบบเปิดใจคุยกันหรือนั่งจับ เข่าคุยกันอะเป็นภาพรวมนะคือเขายังต้องการคุณอยู่ไหม แน่นอน 100% เขายังต้องการคุณอยู่ ส่วนตัวเขาอะที่เขาไปอะเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาหลายๆประการอาจจะไม่ได้พูดบอกเราเลยสภาพสังคมทางบ้านอาจจะไม่ได้ชอบเรา เราอาจจะไม่ได้มีฐานะเท่าเขาเขาอาจจะไม่ได้มีฐานะเท่าเราสังคมอะหนึ่งสังคมรอบบ้านพ่อแม่เราไม่ชอบเขาพ่อแม่เขาไม่ชอบเรามันก็เลยเป็นปัญหา นะคะแล้วก็เขาเป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้ว เจ้าชู้ มีไปเรื่อย ไข่ไว้ทุกที่อะไรแบบเนี้ยมันทำให้ความรักของคุณไปต่อไม่ได้แต่เขายังต้องการคุณอยู่ไหมเขายังต้องการคุณเพราะคุณเป็นคนที่โดนใจเขา มันเป็นความรักที่เห็นกับตัว ของเขา คุณคิดว่า เขาเห็นกับตัวเนาะเขาเอาเปรียบความรักของคุณจังเลย อะไรอย่างเงี้ยคุณทุ่มเทให้เขา 100% แต่คุณได้กลับมา 50% อะไรประมาณนี้ สตาร์คุณก็เลยหันกลับมามองว่า ถ้ามันยังเป็นอย่างนี้เลยคุณไม่ไหวแหละคุณรอคนแบบนี้ไม่ไหวคุณมองหาอนาคตคุณคุณก็เลยปล่อยแต่คุณมีความทุกข์ในใจค่อนข้างเยอะเก็บซ่อนความรู้สึกเยอะซึ่งความรู้สึกของคุณมันเป็นความรู้สึกที่ถูกแล้วไม่สามารถที่จะพูดกับใครได้เพราะคุณรอคนคนนี้นะคะทางบ้านของคุณอ่ะคุณอาจจะไม่ได้ให้คุณกับเขาคบกันเพราะว่าเขาได้บอกไปแล้วว่าอย่าคบคนคนนี้เลยถ้าคบคนนี้มันจะทำให้คุณแบบ ดูด้อยค่าแล้วไม่มีคุณค่าเลย หลายๆครั้งที่เขาหลอกลวงคุณโกหกคุณอ่ะคุณก็จะเชื่อคุณก็จะปิดหูปิดตาคุณก็จะไม่ยอมฟังใคร เขายังต้องการคุณไหมก็ยังต้องการมากเหมือนกัน ยังต้องการคุณยังโหยหาคุณอะไรเอาอ่อนคุณ นะคะ คนเดิมน่ะอาจจะมีรักเก่ารักเดิมกลับเข้ามานะคะ ในกรณีนี้ เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบตอนนี้ในหัวสมองเขาหรือในใจเขาคุณคิดถึงแต่คุณเพราะเรื่องที่เขาไปเจอเนี่ยตอนนี้มันหนักมากอาจจะเจอปัญหาเรื่องสังคมสภาพแวดล้อมหรือการทำงานโดนหักหลังโดนว่าร้ายเสียร้ายใส่นินทา หรือโลกใบที่สองเขาไม่ได้แฮปปี้แบบนั้นคนแรกที่คุณถึงก็คือตัวคุณบางคนไม่ต้องมานึกถึงแล้วหนีกันไปขนาดนี้มันต้องมี <laughs> อาจารย์ว่ามันต้องมีอ่ะ แต่คุณก็ให้อภัยเขานะคุณเชื่อไหมว่าการให้อภัยเขาคนคนนี้ที่ทำให้คุณเจ็บอ่ะคนคนนี้แหละ คืออาจจะเป็นคนที่ทำเจอกันในอดีตชาติแล้วชาตินี้เอามาเจอกันมาชดใช้กัน นะคะชาตินี้มาเจอกันมาชดใช้กัน ถ้าเชื่อเรื่องนี้นะ คนคนนี้ยังอยู่ในสมองคุณเขาคุณก็อยู่ในสมองเขาเขายังต้องการคุณ ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งเขาก็อยากจะกลับมาขอโทษคุณสามีอยากจะกลับมาขอโทษภรรยาที่ทำให้รอ มาหลายปีที่ทำให้ร้องไห้ คุณรอสามีคุณอะ ในขณะที่คุณไม่ยอมมีใครอะคุณรักเขาคุณรู้ว่าเขาอะอาจจะมีโรคประจำตัว หนาวไหมกินข้าวหรือยังทานยาหรือยัง รอภรรยารอคนคนเดิมให้กลับมาไม่มีใครอ่ะอาจจะมีคนดีๆเข้ามาหาคุณเยอะมากแต่คุณไม่เปิดใจเพราะคุณรักเขาและรอเขาคนเดียวและส่วนตัวเขาตอนเนี้ย เขายังต้องการคุณนะ คนคนแรกที่เขายังต้องการก็คือตัวคุณ คุณเท่านั้นที่เขาต้องการคุณและลูก เชื่อเห็นกฎแห่งกรรมไหมคะ ถ้าเชื่อกฎแห่งกรรมเขาคนนี้ได้รับเต็มๆแล้วคุณไม่ต้องไปสาปแช่งเขาหรอก คนคนนี้ได้รับแล้ว ได้รับเต็มๆต้องการคุณร้องไห้คนเดียว เสียใจคนเดียวปล่อยตัวปล่อยใจใจจอยอ่ะสองใบไปเลยเนาะอันนี้นะปล่อยตัวเดี๋ยวเอาใบนี้อีกใบปล่อยตัวปล่อยใจไปเลยแต่งตัวเซอร์เวหนวดเครามี คือไม่มีความสุขอะ ไม่มีความสุขเหมือนที่คุณเป็นคุณนะกว่าจะผ่านความทุกข์ตรงนี้มาได้โคตรนานแต่ตัวเขาเองอะ เขากำลังเริ่มต้นของความทุกข์ ฉะนั้นมันคือกรรมของการกระทำเขาเป็นคนมั่นใจมั่นหน้ามาก เขาจะไม่ยอมใครง่ายๆถ้าเขาไม่ได้เจอแบบสิ่งที่เขาเจออะเข้าใจปะ เขาจะไม่ยอมใครง่ายๆเขาจะไม่แบบเปิดใจหรือเขาจะไม่ ทำให้เขารู้สึกว่าแบบฟอร์มเขามันเยอะ พอฟอร์มเขามันเยอะทุกอย่างมันเยอะแล้วมันเลยทำให้เขาแบบเป็นแบบนี้ ฉะนั้นแน่นอนเป็นเรื่องปกติค่ะ ที่เขาจะต้องเจออะไรแบบนี้ เพราะเขาไม่ยอมลงให้ใคร มีคุณคนเดียวนะคะ ที่รู้ใจเขา ตอนนี้ณเวลานี้ตอนนี้เลยอะณเวลานี้เลยเขายังต้องการคุณมาก เขาอยากจะกลับมาจับมือคุณ อยากจะมาใช้ชีวิตร่วมกับคุณ นะคะ คนที่กำลังทะเลาะกันแฟนคุณกำลังอยากกลับมานะ เขาก็รอกำลังแบบส่องคุณหรือกำลังเคลียร์ทุกอย่าง กำลังดูคุณ ดีไม่ดีเนี่ยเขาจ้างนักสืบด้วยนะ นักสืบก็ไม่ใช่ใครหรอกคนใกล้ตัวคุณ ดูว่าคุณมีคนอื่นหรือยัง เขากำลังเกลี่ยหรือกำลังที่จะกลับเข้ามาหาคุณ อาจารย์คิดว่าทุกๆคนน่ะ หรือคนที่เข้ามาดูมาฟังเนี่ย อาจจะเจอปัญหาแบบนี้เนาะ คุณต้องตั้งสตินะ แล้วก็ใช้ใจ นะคะ เขากำลังที่จะกลับมาหาคุณ เขาจะกลับมาหาไหมมาค่ะ การจะกลับมามันต้องใช้ระยะเวลา เพราะเขามีความจัด มีฟอร์ม นะคะ มันเหมือนแบบคุณกับเขาอาจจะตัดจบความสัมพันธ์ไปโดยที่แบบงงๆกันอะ อยู่ดีๆเขาก็ไป อยู่ดีๆเขาก็ไม่ได้บอกกล่าวคุณ อยู่ดีๆเขาก็ไปเลย ไปเหมือนแบบปิ้ง ไม่บอกอะไร งง ทั้งคุณ คนรอบข้างคุณก็งงกับพฤติกรรมหรือความเป็นอยู่ของเขา การกระทำของเขาอะ งงไปหมดอะ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ โลกส่วนตัวก็เยอะเหมือนกับคุณ อารมณ์ศิลปินกับนะคะ ติดเหมือนคุณ ทัศนคติความคิดเห็นความอ่าน การคบกันช่วงนั้นมันอาจจะไม่ได้ มีความสุขมาก นะคะ เป็นการเพียงเริ่มต้น คุณยังอยู่ในหัวใจเขาอยู่ตลอดนะ ยังตราตรึง คุณอาจจะเป็นรักแรกของเขา เขาอาจจะเป็นรักแรกของคุณ นะคะ ของกันและกัน นะคะ ทั้งคุณและเขารักกันไหมรักกัน นะคะ ต้องการคุณมากไหมอะ คนคนนี้เขาต้องการคุณมากไหมมาดูกัน ถ้าให้อาจารย์มองนะ คนคนนี้นะ ใช่สิ เขาต้องการคุณมาก เพราะว่า เนี่ย เขาต้องการที่จะโอบกอด เขาต้องการที่จะได้อ้อมกอดความรักจากใครสักคน และคนคนนั้นต้องเป็นคุณ กลับมาแก้ไขปัญหาความรู้สึก ในใจเขา ความหม่นหมองในใจเขา ทำให้เขารู้สึกว่ามี energy ที่มันค่อนข้างดี เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากขอโทษคุณ เขาอยากบอกว่าเขารักคุณนะ แต่ เขาก็ไม่รู้ว่าคุณจะให้โอกาสเขา ได้ไหม กับการกระทำที่มันทำผิดพลาดลงไป ทำให้คุณเสียใจร้องไห้อยู่คนเดียว แล้วก็เผชิญชะตากรรม ที่ผ่านมาอยู่คนเดียว เนี่ย มันเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ เฮ้ย ทำไมเราทำคือเขาคิดน่ะเขาคิดเวทตัวเองอะทำไมเขาถึงทำกับคุณได้ขนาดนี้ทำคนที่ดีที่สุดน่ะเนี่ย Judgment ก็คือการกลับมา ตอนนี้เขาได้ระบายความรู้สึกในใจของเขาอะให้กับใครบางคนฟังก็คือเพื่อนเขานั่นแหละ เขาจะทำยังไงดีเขาจะหาวิธีทางในการที่จะมาซื้อใจคุณ จะมาหาคุณ จะดีลกับคุณในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อยากจะให้คุณยกโทษอยากจะให้คุณอภัยอยากจะให้คุณเหมือนแบบ ทำยังไง ให้คุณกับเขารักกันหรืออยู่ด้วยกันได้เหมือนเดิม มันเป็นแบบนี้นะคะ คุณไม่อยากจะให้โอกาสเขาอะเพราะว่า มันเหมือนแบบคุณให้โอกาสเขามาเยอะแล้วอะ คุณไม่อยากจะเปิดใจให้เขาเพราะว่าคุณเปิดใจให้เขามาเยอะแล้ว คุณไม่อยากจะ รับรู้ถึงความรู้สึกหรือในใจเขาเลยตอนนี้ คุณยังปล่อยวางวางเฉยไม่อยากที่จะ สนใจเขาตอนนี้แต่ในใจลึกๆคุณก็ยังคุณคิดและ สงสารเขาเหมือนกันอยู่ตรงนี้นะก็ต้องใช้ความคิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะความรักมันไม่ใช่ คือถ้าเรารักเขาเราก็ต้องดูว่าสิ่งที่เขากระทำของเราอ่ะ มันหนักหรือมันเยอะแค่ไหนความรักมันไม่มีรูปแบบหรอกค่ะมันอยู่ที่เรามากกว่าแล้วเราจะให้อภัยไหมหรือไม่ให้อภัยถ้าไม่อภัยก็จบแค่นั้นเอง รักตัวเองเยอะๆดูแลตัวเองเยอะๆ หัวใจตัวเองที่เราเคยบอบช้ำมากว่าจะผ่านตรงนั้นมาน่ะมันเป็นเช่นไร และอาจารย์ก็หวังว่าแรนดอมนี้นะคะจะทำให้ใครบางคนที่เข้ามาเนี่ย มีสติ มีปัญญาทางด้านเรื่องความรัก <coughs> ชิว <laughs> แล้วก็อย่าเครียดนะคะอย่าตึงเครียดกับแรนดอมที่กำลังดู คิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะ นะคะแล้วก็รักตัวเองอยากให้รักตัวเองเยอะๆอยากให้เหมือนแบบ ลืมเรื่องเก่าๆอะไรที่มันเหนื่อยๆก็ปล่อยวางไปนั่งสมาธิเจริญปัญญาบ้าง หรือฝึกสติของตัวเองปล่อยวางใจจอยหาเพื่อนหาอะไรทานอาหารดีๆเพื่อนสังคมดีๆอย่าเก็บหมกตัวตัวเองอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยม ไม่เอาค่ะมันไม่ได้ทำให้คุณดีขึ้นเลยเนาะ ถ้าคุณอยากได้พลังงานจักรวาลหรือพลังงานออร่าของคุณเปล่งแสงรัศมีเนี่ยตามเนี่ยคุณต้องทำคุณลองทำอย่างที่อาจารย์ ฟังเพลงเบาๆนั่งสมาธิหาอะไรทำทานอาหารดีๆแต่งตัวสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้ววันนี้อาจารย์ก็หวังว่าแรนดอมที่อาจารย์กำลังแรนดอมจะถูกใจทุกคนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะและอาจารย์ก็สัญญาว่าจะทำแรนดอมคลิปวิดีโอดีๆแล้วมีประโยชน์สาระเกี่ยวกับเรื่องความรักแบบนี้ให้ทุกคนได้รับชม ถ้าทุกคนถูกใจรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้นิดนึงนะคะ วันนี้อาจารย์ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ